สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ อี พี ที่ หก แล้วนะครับกับช่องมือใหม่หัดชงของเรานะครับ อี พี นี้ถือว่าเป็น อี พี ที่พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปนะครับบทความทั้งหมดนะครับที่เราพูดกันมาตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะครับเผื่อทุกท่านอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ผมก็จะสรุปลักษณะที่เป็นปัจจัยสำคัญสำคัญละกันเนาะที่มันมีผลต่อรสชาติกาแฟนะครับสำหรับมือใหม่หัดชงทุกๆท่านนะครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างนะครับที่มีผลกับรสชาติกาแฟของเรานะครับอ่ะเรามาดูปัจจัยแรกกันเลยดีกว่านะครับปัจจัยแรกที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นพูดถึงในเรื่องของ ratio นะครับเพราะนั้นการชงกาแฟในกลุ่มของ slow bar ของเราเนี่ยเราจะต้องพูดถึง ratio กันอยู่แล้วครับ ratio คืออะไรก็คือ ratio เนี่ยคืออัตราส่วนของผงกาแฟนะครับกับน้ำกาแฟที่เราสกัดออกมานะครับวิธีการหรือวิธีการคิดคำนวณเนี่ยทำยังไงนะครับก็หลักการง่ายๆเลยนะครับก็คือเราก็เอาผงกาแฟที่เราใช้นะครับคูณกับ ratio หรืออัตราส่วนของน้ำที่เราจะสกัดออกมาเนี่ยก็เท่านั้นเองและเราก็จะได้ผลลัพธ์เป็นน้ำที่เราสกัดออกมานะครับง่ายๆครับยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้ผมจะใช้กาแฟสิบห้ากรัมนะครับ ratio ของผมก็คือหนึ่งต่อสิบห้านะครับผมก็จะใช้ผงกาแฟสิบห้ากรัมนะครับคูณกับ ratio ที่ผมต้องการก็คือสิบห้านะครับก็คือสิบห้าคูณสิบห้านะครับผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือน้ำที่เราชงบนตาชั่งนี้นะครับจะต้องอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้ากรัมนั่นเองนะครับ ratio นี้ถือถือว่าเป็น ratio เขาเรียกว่า ratio ตั้งต้นละกันเนาะนะครับเป็น ratio ตรงกลางนะครับแต่เราก็ยังสามารถปรับได้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดเราชอบเข้มกว่านี้เราก็อาจจะไปลด ratio ลงก็ได้นะครับสองถ้าเราชอบรสชาติกาแฟที่นุ่มนวลกว่านี้หรือเบากว่านี้เราก็ไปปรับ ratio ให้มันสูงขึ้นนะครับแต่ทีนี้วิธีการชงในลักษณะ ratio ที่เราคำนวณเขาเรียกว่า water in นะครับก็คือปริมาณน้ำทั้งหมดจะอยู่บนนี้นะครับเวลาเราวางบนตาชั่งปุ๊บเนี่ยนะครับเราเทน้ำลงไปสองร้อยยี่สิบห้ากรัมก็คือน้ำหนักทั้งหมดที่มันอยู่บนนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการคิด ratio นะครับหรือยกตัวอย่าง ratio คร่าวๆให้กับมือใหม่หัดชงทุกๆท่านได้ลองไปคำนวณหรือไปใช้กันนะครับสำหรับตัวต่อไปนะครับปัจจัยที่สองเนี่ยที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ดริปเปอร์อ่ะเนี่ยครับตัวนี้ครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีผลกับรสชาติกาแฟนะครับก็หลายๆคนอาจจะมีดริปเปอร์หลายๆอย่างอยู่ที่บ้านนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมชี้ให้ดูนี้ก็คือเป็นวัสดุที่ทำมาจาก stainless steel นะครับลักษณะก็จะเป็นสี copper นะครับอันนี้ก็จะเป็นโลหะนะครับก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของรสชาติกาแฟใน character ที่หนึ่งมีความเข้มค่อนข้างสูงนะครับมีความเปรี้ยวหวานค่อนข้างชัดนะครับหรือถ้าเกิดใครมีวัสดุดริปเปอร์ที่เป็นลักษณะของแก้วเนี่ยนะครับเราก็จะให้ character กาแฟที่มันค่อนข้าง balance clean หน่อยนะครับมีความนุ่มละมุนนะครับก็คือ balance รสชาตินั่นเองนะครับหรือใครมีลักษณะที่เป็นเซรามิกนะครับซึ่งอันนี้ก็จะทำเป็น รสชาติที่ออกมาค่อนข้างที่จะเปรี้ยวหวานชัดนะครับมีความจัดจ้านของรสชาติกาแฟนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าวัสดุของดริปเปอร์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีความ แตกต่างกันในเรื่องของรสชาติโดยวันนี้ที่เราแนะนำเป็นแค่ลักษณะเดียวก็คือเป็นลักษณะของ V หกสิบ นะครับประเภท V หกสิบ นะครับแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีหลายๆแบบนะครับแต่วันนี้เราก็แนะนำเป็น V หกสิบ หรือ V หกสิบ ที่มีรูตรงกลางอย่างเดียวนะครับแต่มีความแตกต่างกันในลักษณะของวัสดุที่ทำออกมา รสชาติที่ให้ก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับอ่ะต่อไปพูดถึงตัวอย่างปัจจัยที่สาม นะครับปัจจัยที่สามเนี่ยเราจะพูดถึงอะไรเราก็จะพูดถึงลักษณะของ การบดกาแฟซึ่งถ้าเกิดใครจำไม่ได้เนาะเราก็ย้อนไป อี พี ที่แล้วเลยนะครับว่าการบดกาแฟนะครับในลักษณะต่างๆนะครับเวลาเราชงออกมาเนี่ยรสชาติ ก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นถ้าเกิดเราจะชงในลักษณะของการดริปเนี่ย นะครับหรือการชงแบบ slow bar เนี่ยเราก็จะ recommend ไว้ให้ว่าอ่ะเราก็ควรจะบดในลักษณะที่เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือไม่เกินน้ำตาลทรายแดงนะครับจะไม่หยาบกว่านี้หรือละเอียดกว่านี้นะครับก็จะมีผลกับรสชาติด้วยนะครับดังนั้น บางคนก็บอกว่าอ่ะโอเคเราไม่ได้ดื่มแค่กาแฟคั่วอ่อนอย่างเดียวนะครับเราอาจจะมีกาแฟคั่วเข้มอยู่ที่บ้านเราก็ยังสามารถเอากาแฟเนี่ยมาดริปได้แต่ลักษณะการบดของกาแฟอาจจะต้องหยาบกว่ากาแฟคั่วอ่อนนิดนึงหรือให้เราดูจาก flow การไหลของน้ำก็ได้ครับถ้าเกิดว่า flow การไหลของน้ำเราเนี่ยมันช้าหรือมันค้างนานเกินไปนั่นความหมายคือผงที่เราบดออกมาอาจจะละเอียดเกินไปนะครับมันก็จะซับน้ำนานเกินไปแล้วก็ทำให้รสชาติกาแฟของเราเนี่ยเข้มข้นเกินไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถปรับเบอร์บดให้เข้ากับวิธีการชงของเราได้นะครับและอีกปัจจัยหนึ่งนะครับปัจจัยที่สี่ก็คือการเท นะครับ การเทหรือน้ำหนักมือนะครับที่เราใช้จากการเนี่ยก็มีส่วนเหมือนกันนะครับการเทมีผลยังไงบางคนเทช้าบางคนเทเร็วบางคนวนหรือ turbulence หลายๆรอบเนี่ยมีผลกับรสชาติไหมบอกได้เลยว่าการเทหรือน้ำหนักมือเนี่ยก็มีผลกับรสชาติกาแฟครับบางคนเทสายน้ำนิ่งๆเทเบาๆรสชาติอาจจะมีความหวานมีความเปรี้ยวชัดแต่บางคนเทน้ำหนัก ช้าเกินไปหรือวนหลายรอบเกินไปก็จะทำให้กาแฟของเรามี body มากขึ้นหรือบางบางกาแฟบางตัวอาจจะมีฝาดออกมาด้วยก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยในเรื่องของการเทและก็น้ำหนักมือของเรานะครับส่วนปัจจัยตัวสุดท้ายนะครับอันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของอุณหภูมิน้ำนะครับอุณหภูมิน้ำในการดริปกาแฟหรือการสกัดกาแฟเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้อุณหภูมิน้ำที่ต่ำเกินไปนะครับ กรดบางตัวหรือน้ำตาลบางตัวก็อาจจะยังไม่ออกมานะครับหรือถ้าเกิดเราใช้อุณหภูมิน้ำที่สูงเกินไปนะครับสำหรับกาแฟบางตัวอาจจะรสชาติเข้มเกินหรือรสชาติมีความขมเกินไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยสำหรับมือใหม่หัดชงของเราเนี่ยนะครับผมก็อาจจะ recommend ให้อาจจะใช้อุณหภูมิเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณสักเก้าสิบองศาเซลเซียสก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยปรับ นะครับตามความชอบของเราเพราะว่ากาแฟแต่ละตัวที่ดริปเนี่ยหรือที่เขาคั่วออกมาโปรไฟล์มันไม่เหมือนกันมันก็ไม่สามารถใช้อุณหภูมิน้ำอันเดียวกันได้นะครับก็อยู่ที่ชนิดกาแฟของเราด้วยเพราะฉะนั้นก็สามารถปรับได้อ่ะก็อาจจะ recommend ให้นิดนึงว่าถ้ากาแฟของเราเป็นกาแฟคั่วเข้มก็ควรใช้อุณหภูมิน้ำที่ค่อนข้างต่ำนิดนึงนะครับประมาณสักแปดสิบสาม แปดสิบสี่องศาในการดริปสำหรับกาแฟที่ค่อนข้างคั่วเข้มแต่ถ้ากาแฟคั่วอ่อนเนี่ยเราสามารถเริ่มต้นด้วยอุณหภูมิที่ประมาณสักเก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบสององศาเซลเซียสก็ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยปรับตามรสชาติกาแฟที่เราต้องการนะครับครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับมือใหม่หัดชงทุกๆท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับรายการของเรานะครับมือใหม่หัดชงนะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการนี้นะครับในช่อง Aroma Studio ของเราด้วยนะครับแล้วก็สอบถามข้อมูลต่างๆนะครับในช่องของเราได้เลยนะครับแล้วก็จะมีแอดมินให้ข้อมูลอยู่ตลอดนะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับแล้วก็ติดตามใน อี พี ต่อไปของเราได้นะครับว่าจะมีอะไรมาอัปเดตให้กับพวกเราได้ติดตามกันต่อไปเอาไว้แค่นี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ